ในส่วนของการนำเอาปุ๋ยอินทรีย์ต้นนี้ไปใช้เนี่ยอ่าเป็นจะได้ไหมครับ
ครับดีครับหญ้าให้ดินร่วนนะครับ แล้วก็ข้าวก็งามข้าวก็บ่เป็นเพียงครับ หญ้าก็บ่ขึ้น เพราะว่าเป็น ปุ๋ยที่เรา จัดระบบที่ดีนะครับ
ในส่วนนี้การที่ตอนนี้นะครับอ่าทาง อ่าพี่น้องชาวบ้านเนี่ย อ่ามีความตระหนักจะได้ของที่ที่ เอาเศษวัชพืชเอาอย่างมาเนี่ย
ครับคือตัวนี้เขาก็นอกจากบ้านเขาก็ภูมิใจนะครับที่ว่ามีห้องปุ๋ยตัวนี้แล้วก็ตระหนักเกี่ยวกับเรื่องขยะนะครับ แล้วก็มลพิษในท้องในท้องถิ่นของเขาในชุมชนของเขานะครับ เหมือนกับว่าเขาช่วยลด มลพิษได้ลงจัดหนักครับ แล้วก็อีกอย่างก็เอาเศษไม้อย่างเขาต้องเผานะครับ เอามาทำปุ๋ยมาแลกปุ๋ยนะครับเพื่อเจ้าบ้านเนี่ยได้รับผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ เพื่อบ่ให้มันมีปัญหาในชุมชนเขาครับ เกี่ยวกับ เรื่องขยะนะครับ
ตอนนี้ในพื้นที่ก็บ่มีปัญหาในเรื่องของ อ่าขยะเลยนะครับ
ครับ ตอนนี้ยังบ่มีเลยครับ ตอนนี้บ่มีเลย เพราะว่า ทุกหมู่บ้านในตำบลแม่ใสของผมนี่จะมีโครงการเก็บขยะต่างหากนะครับ ขยะตัวนี้ก็เป็นรีไซเคิล ก็มีโครงการโครงการก็คือโครงการขยะบุญนะครับ เขาทำเพื่อชุมชนแล้วก็ หาทุนตัวเนี้ยนะเป็น ทุนการใช้จ่ายแล้วพัฒนาหมู่บ้านแล้วก็เป็นทุนสาธารณะให้กับในชุมชนนะครับกับผู้ด้อยโอกาสนะครับ